สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มูลนิธิความคิดเห็นสาธารณชนไต้หวันได้มีการเผยแพร่ผลสำรวจเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 นะครับ ระบุว่าผู้ถูกสำรวจร้อยละ 53.8 ค่อนข้างไม่เชื่อหรือไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดว่าสหรัฐอเมริกานั้น จะตรงมาช่วยคุ้มครองไต้หวัน โดยเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 28.5 ที่เคยสำรวจเมื่อเดือนตุลาคม 2564 สถาบันคลังสมองรายนี้ระบุด้วยว่าเหตุผลสำคัญที่สุดที่ทำให้ชาว เกาะไต้หวันนั้นสูญเสียความเชื่อมั่น กับการไว้วางใจกองทัพสหรัฐอเมริกาก็คือเหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครนซึ่งทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนปฏิเสธการส่งกองทหารไปช่วยรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับยูเครน ซึ่งทำให้ชาวไต้หวันรู้สึกกังขาว่าถ้าหากว่าจีนนั้นเนี่ยครับได้มีการยกกองกำลัง มารุกรานไต้หวันนั้น สหรัฐอเมริกาก็จะทำแบบเดียวกับกรณีของยูเครนก็คือว่าไม่ส่งกองกำลังทหารมาช่วยไต้หวันเหมือนอย่างที่ก่อนหน้านี้เคยเชื่อกัน มีเพียงร้อยละ 36.3 เท่านั้นที่เชื่อว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะให้การช่วยเหลือไต้หวันอย่างจริงจัง ผลสำรวจที่ทำขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังพบว่าผู้ถูกสำรวจร้อยละ 38.6 คิดว่าไต้หวันจะถูกจีนนั้นเล่นงานอย่างแน่ๆแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ทั้งนี้สหรัฐดำเนินนโยบายแบบคลุมเครือมายาวนานในเรื่องที่ว่าสหรัฐนั้นจะปกป้องไต้หวันหรือไม่ถ้าจีนส่งกองกำลังทหารเข้ามาจัดการกับทางไต้หวัน โดยกฎหมายว่าด้วยความสัมพันธ์กับไต้หวันฉบับปีพ.ศ. 2522 อนุญาตให้สหรัฐขายอาวุธยุทโธปกรณ์หรือให้การช่วยเหลือในรูปแบบอื่นๆแก่ไต้หวันได้แต่ไม่มีข้อบังคับว่าหากไต้หวันถูกโจมตีสหรัฐนั้นจะต้องยื่นมือเข้าช่วยเหลือทางด้านการทหารในทันที นี่แหละครับนี่กลายเป็นผลสำรวจล่าสุดนะครับที่พบว่า ชาวไต้หวันมากกว่าครึ่งหนึ่งนั้นเนี่ยครับไม่เชื่อว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะส่งทหารมาปกป้องไต้หวันหากว่าถูกโจมตีจากจีนแผ่นดินใหญ่ ดังนั้นเนี่ย ชาวไต้หวันนั้นเขาเรียนรู้จากกรณีเหตุการณ์ที่ทางด้าน รัสเซียนั้นเนี่ยใช้กองกำลังทหารเข้าไปเปิดปฏิบัติการในยูเครนแต่ว่าท้ายที่สุดนั้นสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ส่งกองกำลังทหารเข้าไปช่วยยูเครนแต่อย่างใดมีแต่สนับสนุนงบประมาณแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ก็เท่านั้นนะครับแต่ว่าในการสู้รบนั้นยูเครนก็จะต้องปกป้องตัวเองชาวไต้หวันก็เลยเชื่อเช่นเดียวกันว่าถ้าหากไต้หวันนั้นถูกกระทำจากจีนแผ่นดินใหญ่สหรัฐอเมริกาก็จะไม่ใยดีกับไต้หวันเหมือนที่ทำกับยูเครนเช่นเดียวกัน